อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีนะครับวันจันทร์นะครับที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2563 64 ผิดอีกแล้ว ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกาพอดิบพอดีนะครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไม้ไซส์กระถาง 8 นิ้ว 4 ต้น 500 นะมานำเสนอสัก 3-4 ชุดนะครับแล้วก็มีไซส์ 11 นิ้วมาให้ 3 ต้นนะครับไซส์ 11 นิ้วมาให้ 3 ต้นดอกเพิ่งบาน เลยเมื่อเช้าลงไปทีแล้วแต่ไม่รายละเอียดก็คือผ่านๆครับเอามานำเสนอเลยวันนี้เวลามีน้อยเดี๋ยวต้องคัดกระถางส่งให้ลูกค้าอีกเพราะว่าลูกค้าสั่งกระถางมือสองเยอะ นะครับเดี๋ยวประมาณวันพุธวันพฤหัสจะมีกระถางไซส์6นิ้วเข้ามาอีกนะครับเป็นกระถางมือสองเหมือนกันเดี๋ยวจะนำเสนอนะอันนี้ก็เป็น8นิ้วก็จะมี วันนี้ไปอีก6ชุด600รู้สึกว่าน่าจะเหลืออีกสัก 2-3 ชุดได้ครับครับก็ผมจะแบบ เหมามาแล้วก็แบ่งกัน ครับผมอ่ะมานำเสนอเลย4ต้น500นะครับขอค่าส่ง60 บาทนะครับต้นที่1ก็เป็นขาว ตัวนี้นะครับโอ้ยสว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 ย ครับเป็นขาวที่วานนท์นะครับตัวนี้นี่ สวยมาก นี่ครับชุดที่1นะครับชุดที่1ต้นที่1นะครับ4ต้น500โขดก็อ้วนๆล่ำๆใหญ่ๆแหละ ใหญ่ๆใช้ได้เลยแหละโอ้โหใหญ่ใหญ่ป้องเป้งป้องเป้งเลยพอได้พอได้นะครับเป็น4ต้น500ก็โขดก็มาเต่งๆแล้วนี่ ครับต้นที่1นะครับสีขาว ต้นที่2เป็นตัวระฆังทองนะครับนี่ โขดใหญ่ๆเลยนี่วางก่อนนี่ต้นที่2นะครับเป็นตัวระฆังทองกิ่งก้านดีโขดดีครับ แตก2แตก3หมดแล้ว อย่างนี้ดอกยังไม่บานเลยครับก็ ขายเลยนะครับเพราะว่า พอถึงบานที่ผมมันไม่มีประโยชน์อะไปบานที่ลูกค้ามันมีประโยชน์มากกว่า ต้นที่3เป็น ซับเศรษฐีตัวนี้นะครับโอ้โหดอกสวยมากซับเศรษฐีนี่เป็นไม้เก่านะแต่ว่าดอกสวยดอกสวยนะครับต้นแม่มันอยู่ที่ผมนี่ ก็มีหลายที่มีหลายที่แต่ต้นใหญ่อยู่ที่ผมบอกต้นใหญ่แล้วกันอันนี้คือเสียบกันนี้ก็คือต้นที่นี่ นี่ครับซับเศรษฐีนะครับต้นที่3นะครับ ไป ต้นที่4เนี่ยครับดอกชมพูตัวใหม่นี่พอบานหลายๆวันแล้วพอนี่มันจะเป็นสีแบบนี้ คล้ายๆ triple นะดอกใหญ่มากเทียบกับมือผมนี่ เป็นไง3ชั้นแบบนี้นะครับเป็นชมพูตัวใหม่นะครับนี่พอจะโรยๆมันจะอมม่วงด้วยนะบานแรกๆจะเป็นชมพูแป้นเลยแล้วค่อยจาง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 แล้วก็อม อย่างนี้นะครับนี่เป็น3ชั้นนี่ ดอกบานดอกหนาดอกใหญ่นะครับแต่ต้องมีใบรองดอกอย่างนี้ซะหน่อยเนี่ยถ้าไม่มีใบรองดอกดอกก็จะตก นะครับ ก็ใครอยากให้มันดอกใหญ่อย่างเงี้ยก็คือสมมุติมันออกเยอะๆอย่างนี้ เดี๋ยวเด็ดมันออกครับให้เหลือแค่ 2-3 ดอกพอแล้วดอกมันจะใหญ่แบบนี้อันนี้นี่กิ่งนี้นี่มี2ดอกนะมันเลยได้ดอกใหญ่แบบนี้มันไม่แย่งน้ำเลี้ยงกัน นะครับ ต้นที่4ในชุดที่1นะครับเป็นดอกตัวใหม่นี่ใหญ่มาก ดู เนี่ยใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ย นี่เดี๋ยวจะเทียบยังไงเนี่ยดูดิ เนี่ยเพราะว่าผมเอามือสอดเข้าไปไม่ได้เพราะตรงนี้มันมีดอกใต้นี้มันมีดอกอีกนะเห็นไหม นี่ก็มีใบมารองไว้มันก็เลยสวยนี่ มันจะชัดชูอย่างนี้เลย นะครับถ้าไม่มีใบรองมันจะตกเพราะว่าดอกมันใหญ่มันหนาชุดที่หนึ่งผ่านไป ชุดที่สอง เป็นแดง แดงเดี๋ยว เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับชุดที่สองนะครับเหมือนกัน ที่สองนะครับ โหดใช้ได้สวยอ้วนพีเลยที่สองชุดที่สองตัวที่หนึ่งนะครับชุดที่สองนี่จะเป็นไม้ดอกบานยังไม่โหดเท่าไหร่นี่แล้วก็มีตัวนี้ อ๋อเหลืองราชันนะครับเหลืองราชันนี่ ดอกยังไม่มาเลยเหลืองราชันนี่คือ มาแล้วก็หมดไปแล้วรอบนึงอันนี้มาใหม่แล้วดอกยังไม่บานเลยครับเหลืองราชันมาอีกแล้ว บางคนชอบเหลืองราชันมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามี3เฉดในดอกเดียวมีเหลืองด้วยมีชมพูด้วยมีขาวด้วย <laughs> ก็สวยครับสวย2ชั้นนะครับเหลืองราชันนะครับ โหดดีใช้ได้ชุดที่2ต้นที่2นะครับเดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยนะเพราะว่าเวลามันมีจำกัดแล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นอีก ชุดที่3เป็น ด่างหินอ่อนครับอันนี้ กินปุ๋ยตัวหลังสูงต้นนี้ให้ปุ๋ยตัวหลังสูงดูใบดิเป็นหยัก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 อย่างนี้เลย อันนี้คือด่างหินอ่อนนะเป็นด่างหินอ่อนแต่ว่า ผมใส่ปุ๋ยเร่งดอกไปอ่ะ มันก็มีตัวหลังสูงไงที่ผมผสมเองแล้วผมก็เติม เร่งอะไรนะเร่งโขดไปอ่ะมันก็ขึ้นใบ ต้นนี้จะกินปุ๋ยขึ้นใบนะครับใบก็จะออกหงิกๆหน่อยนี่ เป็นด่างหินอ่อนต้นที่3ต้นที่4เป็น ขาวจันทรานะครับ สวยๆเลย นะครับต้นที่4 4ต้น500นะครับขอค่าส่ง60 บาทชุดที่2ผ่านไป ชุดที่3ชุดที่3ระฆังทองครับ โอ้อันนี้สูงใหญ่อันนี้สูงใหญ่ ที่3ต้นที่1นะครับเป็นระฆังทอง3ต้นที่1เดี๋ยวเงยกล้องนิดนึง มันต้องเงยไหม อย่างนี้แหละมันสูงต้นมันสูง นี่ครับเป็นระฆังทองนะครับโขดดีๆ ต้นดีๆต้นใหญ่ๆ <coughs> พญาเพิ่มทรัพย์ครับ โอ้โหโขดนี่ไม่ต้องพูดถึง โขดใหญ่เวอร์โขดใหญ่เวอร์ชุดที่3ต้นที่2โขดใหญ่เวอร์มากอ่ะกิ่งก้านดี กิ่งก้านดีกิ่งก้านดีครับ สวยดอกสวยให้ดอกสวย ต้นที่สาม นี่อันนี้เป็นดอกตัวใหม่นะครับดอกตัวใหม่ที่ดอกใหญ่ๆตะเกียะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย นะครับ ตะเกียะเนี่ยนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูแบบบางคนอันไหนอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยนี่ นะครับ ชุดที่เท่าไหร่ชุดที่สามเนาะ ที่สามต้นที่สาม ที่สามต้นที่สามเป็นดอกตัวนี้เพิ่งมา ผมก็อยากขายออกไปอ่ะพอมีตัวอย่างดอกสักหน่อยอันไหนที่มันเพิ่งแทงเล็กผมก็ปล่อยเลย เพราะว่าลูกค้าจะได้ไปดูดอกใหม่ๆบางทีเห็นดอกเก่าๆซ้ำๆบ่อยๆก็เบื่อนี่แสงจันทร์นะครับต้นที่สี่ นะครับชุดที่สามต้นที่สี่นะครับเป็นแสงจันทร์ ขยับให้มันเรียบร้อยหน่อยเพราะว่ามันเบียดกันเยอะก็ทยอยเอาไม้ออกส่งนะครับเนี่ยแสงจันทร์โอ้อันนี้โขดใหญ่มาก อันนี้เสียบเป็นสองอันนะเสียบเป็นสองอัน ในตอเดียวนี่ ก็เดี๋ยวมันจะแตกแบบอย่างนี้ออกไป เป็นแสงจันทร์นะครับ ที่สามต้นที่สี่ผ่านไป ชุดที่สี่ ที่สี่ต้นที่หนึ่งเป็นขาวนะครับขาวตัวนี้ ที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ เป็นขาวศิวานนท์นะครับชุดที่สี่ต้นที่หนึ่ง นะครับ ก็โขดใช้ได้ นี่มันยังไม่ได้เปิดโขดนะดอกแรกนี่ เปิดให้ดูก่อนนี่ ใช้ได้ไหมโขดใช้ได้โขดใช้ได้ สว่างเกินอ่ะก้มลงหน่อย แสงมันสะท้อนนะครับ มันก็จะดูแบบสว่างเวอร์เกินไปนะครับ ที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สี่ต้นที่สอง ทรัพย์เศรษฐีนะครับที่สี่ต้นที่สอง สวย ไม่ใช่ทรัพย์เศรษฐีไม่ใช่ทรัพย์เศรษฐี แดงพญาเพิ่มทรัพย์ เนี่ย เพราะว่าดอกมันคล้ายกันทรัพย์เศรษฐีจะเป็นนู่น จะเป็นสี แดงมีริ้วๆไปไหนแล้วล่ะ ไหนอ้อนู่นนู่น อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับนี่เป็นแดงตัวนี้ข้างในขอบขาว นะครับ ที่สี่ต้นที่สองชุดที่สี่ต้นที่สาม เหลืองราชันมาแล้วมาแล้วเหลืองราชันรอบสองมาแล้วนะครับเพิ่งได้เพิ่งติด เพราะคนชอบเหลืองราชันเพราะว่าเขาบอกว่ามัน หวานดีมีเหลืองมีชมพูมีขาวด้วยดอกเดียวดอกสองชั้นบานหมดคือบานหมดในที่นี้ก็คือว่ามันทำให้แบบ บานแฉ่งบานออกมาแฉ่งแล้วก็ กลีบดอกบางดอกไม่หัวทิ่มนะครับก็คือบานจะมีใบรับไม่มีใบรับมันก็ บานสูงบานสูงอ่ะบานชันขึ้น อ่ะ แล้วก็ต้นที่สี่เป็นลูกไม้ตัวนี้ นะครับเป็นดอก2ชั้นนะ เป็นดอก2ชั้นอมม่วงๆอ่ะเป็นลูกไม้อ่ะ ที่มันข้างหลังใบขาวอ่ะแต่ต้นเนี้ยมันใบสีนี้ไอ้กลีบดอกสีนี้ ก็มีอยู่ต้นเดียวนี่ครับผมตัดไปเสียบทิ้งแล้ว แล้วก็เหลืออีกข้างนึงเนี่ยเสียบ5เนี่ยใครจะเอาก็เอาไปนะเอาไปเสียบต่อเนี่ยเป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้ตัวนี้ ครับก็ กิ่งอื่นมันจะขาวแต่นี่มันเป็นกิ่งชมพูผมตัดไปเสียบต้นใหญ่แล้วผมก็ปล่อยไปเลยมันเยอะลูกไม้เยอะแล้วงง นะครับปล่อยไปเลยนี่ลูกไม้เยอะมากก็งงไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมด กิ่งลูกไม้เล็กๆเต็มเลยลูกไม้คือบางกิ่งมันเพี้ยนเงี้ยผมก็ตัดมาเสียบเสียบเสียบเก็บไว้อย่างเงี้ย บางกิ่งนี้มันเพี้ยนสวยอ่ะเพี้ยนสีจัดกว่าเขาผมก็เอามาเสียบแต่ผมก็เอาไปเสียบอีกต้นอีก10กว่าต้นแล้วนะอันนี้ก็ขายออกปล่อยออก ก็ชุดที่4ผ่านไปอ่ะชุดที่5ชุดที่5นี่เป็นชุดของเมื่อวานซืนนะที่ยังมีอยู่ชุดเดียวผมเอามาเติมในวันนี้เลย นะครับชุดที่5ชุดที่5ต้นที่1เป็นขาวเนื้อนวลนะครับชุดที่5ต้นที่1นะครับก็เป็นของเมื่อวันอะไรอ่ะเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม ผมมาเติมวันนี้เลย นี่เป็นขาวเนื้อนวลนะครับชุดที่5ต้นที่1วางตรงนี้แหละชุดที่5ต้นที่2นี่ตัวนี้นะครับ สวยๆเป็นเหลืองตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่อทองหยอดหรือชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นดอกมาแข่งกับเหลืองราชันเอ้ยมาแข่งกับระฆังทองแต่ว่าระฆังทองมันสว่างกว่า แดงสุขใจ นะครับแดงสุขใจชุดที่5นะครับชุดที่5ต้นที่3นี่ แดงสุขใจจะเข้ม แดงพญาเพิ่มทรัพย์แดงพญาเพิ่มทรัพย์จะหวานกว่าจะมีขอบในสีขาว นะครับก็บานก็คล้ายกันอันนี้กลวยดอกจะยาวแดงพญาเพิ่มทรัพย์จะกลวยดอกสั้นนะครับเนี่ยก็สองอย่างสองแบบชุดที่5นะครับก็มี4ต้น ไป อ่ะมา ไซส์11 นิ้วมั่งไซส์11 นิ้วต้นที่1นะครับเป็น อ้าว ต้องขยับถอยฮะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง มันไกลเกิน หรือว่าจะวางกับพื้นวางกับพื้นมันจะน่าเกลียดไปปะ วางอย่างนี้แล้วกันวางอย่างนี้แล้วกันอ่ะมันจะเอียงหน่อยนะ นี่ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2เนี่ยเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2เนี่ยมันจะ soft มากเลยเห็นไหมมีขอบชมพูมีอะไรด้วยเนี่ย มันจะ soft เวอร์ชัน1มันจะเป็นชมพูจัดใช่ไหมเหลืองจัดแล้วก็พอจะโรยมันเป็นสีชมพูแต่ว่าเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นี่จะเป็นเหลืองกลมอย่างนี้มีสีชมพูเหมือนกันแต่น้อย นะครับแล้วก็จะเหลืองแบบนี้ไปตลอดไม่ลดลงนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน2อ่ะ นี่ครับ ผมอยากให้ลูกค้าเห็นใกล้ๆอ่ะแต่มันก็ต้องกดกล้องเนาะไม่ว่ากันนะ นี่ ผมเงยขึ้นดีกว่านี่มันจะสว่างเกินไปไหม ใกล้ไปปะ นี่โขดใหญ่อ้วนสวย นี่ผมยังไม่ได้เปิดโขดไง เห็นใกล้ๆเลยนี่โขดใหญ่โขดใหญ่มาก เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2ครับ ก็สวยเนี่ยครับ สวยทีเดียวแหละเสียบเยอะ1 2 3 4 5 6อ่ะเสียบ6โขดสวยใหญ่ ผมใช้คำว่าใหญ่อ่ะใหญ่เลยนะใหญ่สวย เป็นเวอร์ชัน2ซึ่งแบบ ไม่ค่อยได้ทำออกมาเท่าไหร่เพราะว่าพอมันเทียบมันไปวางคู่กันอ่ะมันสู้เวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน3ไม่ได้แต่ว่าพอมันเดี่ยวๆเห็นบ้างมันจะ soft หวานสวยนะครับต้นที่1อ่ะยังไม่ได้เขียน เดี๋ยวลืม ต้นที่1นะครับในของวันที่25นะครับ11นิ้ว บัวชมพู บัวชมพู ก็เป็นไม้ดั้งเดิม ไม้ไม่ได้ใหม่อะไรไม้เก่าแต่ว่าโอ้ความสวยคือเป็นสีชมพูขาวแล้ว2ชั้นแล้วก็ หวานนะครับความหวาน หวานไว้ก่อนเนี่ยครับ นี่หน้าไม้อ๋ออันนี้เป็นหน้าไม้นี่ถ้านี่หน้าไม้สวย ให้มองหน้าไม้ไปก่อน ต้นที่2นะครับเป็นบัวชมพู ดูรอบๆนี่ด้านนี้ก็ได้นี่แต่ว่าด้านนี้มันจะดูเล็ก ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้แต่มันจะมีแค่สองอะไรสองขยักอันนี้มันก็ดูเป็นผู้หญิงเกินอันนี้มันจะเป็นผู้หญิงเกินไป ครับอันนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็ สวยดี นะครับแล้วแต่ชอบไปหาหมุนหาเอา แต่ผมว่าหน้าไม้อยู่ฝั่งนี้สวยสุดเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ก็ขวดใหญ่อ้วนสวยไม้ balance อ่ะสามรากสามเส้นใหญ่ๆ นะครับเป็น นี่ครับบัวชมพูนะครับ ต้นที่2ต้นที่3ก็เป็นไม้ใหม่โขดใหญ่ๆล่ำๆ เป็นชมพูผีเสื้อนะครับ โขดใหญ่ๆเสียบ5กิ่งก้านดีทรงดีครับโขดดีใช้ได้ครับนะครับ ตัวทรงองค์เอวพอใช้ได้เลย โขดใหญ่ๆต้นที่3ก็ไซส์11นิ้ววันนี้ก็มี3ต้นนะครับที่ดอกเพิ่งบาน ที่บานแล้วมันลงไปแล้วไงเป็นลงไปแล้วก็รอลูกค้าไปดู ในวันเสาร์ที่22นะใช่ไหม วันที่เท่าไหร่อ่ะวันเสาร์อ่ะที่มันมีวันเสาร์หรือวันศุกร์ที่มันมีไซส์11นิ้วอ่ะ ครับนั่นแหละ ครับไปดูนะครับแล้วก็ลงเมื่อวานอีกทีมั้งเมื่อเช้าก็ลงให้ดูอีกทีอะครับนะ นี่ ก็คือลงแล้วไม่อยากลงซ้ำครับเดี๋ยวมันจะงง นะครับนี่ต้นที่3เป็นชมพูผีเสื้อนะครับ วางตรงนี้แล้วกันง่ายดี ครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับมี4ต้น500มี5ชุดนะครับแล้วก็มี ไซส์11นิ้วก็มี3ต้นนะครับต้นละ400ขอค่าส่ง60ก็รับ3ต้นนั้นก็ขอ1,000 เดียวขอค่าส่ง100บาทนะครับ แล้วก็ไซส์4ต้น500ก็รับ2ชุดก็แถมให้ รับ2ชุดก็ แถมให้อีก2ต้นเลยกันแล้วกันนะครับรับ2ชุดก็แถมให้2ต้นเลยเป็น10ต้นพันไป ขอค่าส่งก็100บาทนะครับเนี่ยแต่นี่คือไม้คัดมาคือเต่งๆนั่นเลย นะครับติดดอกแล้วทุกต้นก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวแถมไปอีก2ต้นแล้วกัน แล้วก็ไซส์3ต้น500ที่ยังมีอยู่ก็ มีอะไรอ่ะ มีต้นที่เท่าไหร่ก็ไปดูเมื่อเช้าแล้วกันเมื่อเช้าผมเขียนไว้เมื่อเช้าผมบอกไว้ ครับก็ ซื้อ2ชุดแถมต้นหนึ่ง ซื้อ4ชุดแถมให้3ต้นเลยแล้วก็ไซส์3ต้น500เนี่ยหรือ7ต้นพันเนี่ยสั่ง 3,000 นะครับ 3,000 ก็แถมตั้งหากให้อีก3ต้นนะนอกจากไอ้แถมต้นหนึ่งในซื้อ2ชุดแถมต้นหนึ่งใช่ไหม ถ้าสั่งทั้ง3ชุดก็แถมให้อีก3ต้นต่างหากใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆสวยๆเลย นะครับ 3,000 อ่ะซื้อ 3,000 ก็แถมให้อีกนะครับแล้วก็ไซส์10ต้นเนี่ย10ต้นพันเนี่ย ซื้อ 3,000 ก็แถมให้อีก5ต้นเลยนะครับเป็นไซส์8นิ้วเหมือนกันครับก็ง่ายๆสบายๆนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับก็ใส่แมสใส่ ล้างมือบ่อยๆนะครับใช้แอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ก็ยอดการติดเชื้อก็ไม่ได้เบาลงเลยครับก็ตกลงก็คือจะกุมภาแล้วไม่รู้จะยังไงเลยจะปลดล็อกได้สักนิดสักหน่อยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันดาวลงไปหมดก็เป็นอย่างนี้นานๆก็ไม่ไหวครับเหมือน หิวข้าวคนไม่มี คนเริ่มแบบไม่มีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ต้อง ผู้นำก็ต้องใช้วิสัยทัศน์แล้วก็ใช้ทีมงานที่ค่อนข้างที่จะเก่ง ยุคนี้เป็นยุคที่โอ้โห เกิดมาก็ไม่เคยลำบากอะไรขนาดนี้นะครับเกิดมาก็ ไม่ทุกคนที่เกิดมาในเจนเนี้ยในยุคนี้คือครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่แบบ สาหัสที่สุดนะครับในการทุกอย่างเลย นะครับ ก็สาหัสเหมือนกับสบายคืออยู่บ้านช่วยชาติได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่คือมันไม่มีตังค์มันไม่มีกิน มันเป็นความลำบากทางด้านเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงพูดกันง่ายๆเลย ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตครับครับสวัสดีครับ